สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ของแอดชัยนะฮะหรือว่าลุงชัยนั่นเองนะฮะ ก็คือ สูตรมีเข้า เป็นบางสูตรแล้วก็หลุดไปบางสูตรนะครับสำหรับหลักพันก็ยังคงเดินอยู่นะแต่ว่า หลักร้อยที่เอามานำเสนอในงวดที่แล้วอ่ะมันมี2ชุดมีชุดหนึ่งที่ไม่เดินต่อนะฮะ แล้วก็ มีชุดหนึ่งที่ยังคงเดินอยู่นะครับเป็นสูตรเดิมๆก็มาดูกันว่า หลักพันชุดนี้ จริงๆเขาก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะครับสูตรแฝดนั่นเองนะฮะอักษรสูตรคนละตัวนะฮะแต่ว่าผลที่ได้ออกมาเป็นเลขเดียวกันผมก็เลยเรียกว่าเป็นสูตรแฝดนะฮะ ผมก็ ทุกครั้งทุกงวดผมก็จะมีการซ่อมสูตรตรงนี้นะฮะ เพิ่มตรงนี้มา1แต้มทุกงวดนะฮะงวดนี้ก็เช่นกัน เห็นได้ว่าสูตรที่เดินมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ก็จะมีพวก2 3 4 6 7 9เนี่ย มันแปลกตรงที่ว่าสูตรเนี่ยซ้ำกันมาทุกงวดเลยเนี่ย1 2 3 4 5 งวดติดเนี่ยงวดนี้งวดที่5เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องซ่อมไอ้ตัวเลข0นี้ไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดใครเอาไปใช้งานนะ แล้วก็มาที่หลักพันระยะสั้นนะครับเห็นไหมฮะเขาจะมีเลข0ติดมาเห็นไหมครับ นะ มีเลข0ติดมาสำหรับหลักพันแต่ชุดนี้ไม่มีนะฮะ ผมถึงบอกว่าต้องได้ซ่อม0เข้ามานะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะฮะ หลักพันชุดนี้ก็มี0ติดมาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไล่ไทม์ไลน์ทั้ง ไม่ใช่ไทม์ไลน์ถ้าไล่ตามชนนะครับ ชนทั้ง3สูตรเนี่ย ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ผิดโดยที่เราไม่ซ่อมสูตรก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะ สูตรพาหลุดได้ในการจับในครั้งนี้ในวันนี้นะฮะวันที่19นะครับ มาต่อที่หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยชุดนี้คือคัดมานะฮะจากสูตรที่หลุดไปนั่นแหละนะครับเป็นสูตร6ตัวนะ งวดที่แล้วผมเลือกเอาชุดนี้มาให้ชมนะฮะชุดที่1ที่ผมบอกว่า4น่าจะมาอีก ไม่มานะฮะมา0แทนนะครับผมสูตรที่1นี้ที่ผมเลือกไว้ตัวเดียวๆเลยนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้ครับที่ผมบอกว่าเนี่ยแล้วผมไปทำไฮไลท์ตัว ชุดวิน ซึ่งไม่มาครบ มาแค่2ตัวนะผมก็เลยไม่รันมาให้ชมเลยนะครับ แล้วก็ หลักร้อยสังเกตดูนะครับหลักร้อยงวดนี้จะมี7 4 8นะฮะตัวรองก็คือ4กับ8นะฮะที่ชน 83% ส่วนชน 100% คือเลข7นะครับ มาดูกันว่าเขาจะเดินต่อไหมนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็แยกชุดเก่าที่ชน04ตอนนั้นน่ะ ที่ชน04ผมคิดว่าน่าจะเป็น4ตัวเดิมที่ผมคาดการณ์นะแต่ไม่มานะ มาเป็นเลข0แทนนะครับ ก็ออก3099นะครับ หลักหน่วยล่างก็จะเป็นเลข0ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นเข้าตารางนั่นแหละนะครับเข้าตารางออกมา เป็นชุดตาราง8ตัว ก็เป็น2 1 3 4 7 0 5 8ซึ่งเลข8ตัวก็ค่อนข้างที่จะจับ ยากหน่อยนะถ้าเกิดเราไม่มีเด่นแม่นๆหรือแต้มแม่นๆนะ อย่างเช่นเลข7ตัวเนี่ยถ้าเราจับออกมาเนี่ยมันตัวเลขมันจะกระจายตัวมากเลย ถ้าเรายังไม่ฝึกหาสูตรที่มันเป็นตัวเด่นมาตัดนะครับ ก็จะ เยอะพันกว่า 4,000 กว่าชุดอะพูดถึงนะถ้าเลข4ตัวนะครับถ้าเลข3ตัวก็จะน้อยหน่อยนะฮะ เนี่ยที่พูดถึงหลักร้อยชุดนี้นะครับที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะมี6 7 8 9 0 3 4ทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ย ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะครับถ้าอยากจะจับแบบ เผื่อเปิดกว้างไว้ ผมแนะนำให้ใช้ชุดนี้ครับ6 7 8 9 0 3 4นะสำหรับหลักร้อยนะครับ ส่วนหลัก10ก็ เป็นตาราง8ตัวหรือ7ตัวนะ อันนี้จับมา7ตัวนะครับ ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่า เขาเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดินมาพร้อมๆกับหลักพันอันแรกๆนั่นแหละ อันนี้ก็มาอย่างนี้ละ ทีนี้ งวดนี้ได้0 5 4 1 3 9 2นะฮะ เลขที่ขาดหายไปใน10ตัวก็ดูเอาเองนะฮะ ขาด6กับ7กับ8นะครับ เลขที่ขาด6 7 8นะครับ ดูไม่ยากฮะดูเลขที่ขาดออกไปนะฮะ เลขที่อ่อนนะฮะ มัน จะแสดงอะไรให้เราเห็นหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับ เลข7ตัว ส่วนอันนี้ ไม่มี8นะฮะ พออันนี้มาปุ๊บชุดที่คัดมาใหม่นะครับมี8 7 9เห็นไหมฮะ มันจะมีความแตกต่างกันอันนี้มี9อันนี้ ที่อ่อนไป7 8 9มาเลย มาให้เห็นเลยนะฮะ ในชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้อันไหนก็ต้องลองวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมสำหรับหลัก10นะฮะ ส่วนหลักหน่วยนั้น จริงๆแล้ว เป็นสูตรเดิมที่ผมเอาให้ชม เป็นชุดที่1ไว้นะ ไม่ใช่ชุดที่2ครับ789014นะฮะงวดที่แล้วที่เอาให้ดูนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะดึงออกมา3สูตรมาชนก็ได้ชน14นะครับ14ต้องลองดูว่าสูตรเขาจะเดินต่อไหมหรือไม่ก็มาใช้ชุดที่2เหมือนเดิมก็ได้ฮะ012347นะฮะ ลองดูครับผม อันนี้เป็นเด่น1,010หน่วยนะครับ1,010หน่วยก็706เด่น1,100ชุดนี้ก็ยังคงเดินอยู่นะครับ2 3 4 6 8 1นะฮะ แล้วก็1,100นี้ก็ยังคงเดินอยู่นะครับผม3สูตรนี้นะฮะ เข้าหลักพันเข้าหลักพันทั้ง3ชุดเลยนะฮะ ก็ชนกันที่0456นะครับ เด่น1,010ฮะ ที่มีการซ่อมสูตรมานะฮะใน20รัฐ ก็เป็น890235นะฮะก็ยัง เดินอยู่นะครับ ชุดพันหน่วยนี้ ผมที่เคยต่อเลขไว้ตั้งแต่งวดนี้มา มีเข้า งวดนี้เป็นครบ4ตัวนะฮะ4546นะฮะ แล้วก็งวด6640นี้ครบ4ตัวนะฮะ พอมาต่องวดนี้ปุ๊บเนี่ย3 4 5 6 7 9มาแค่2ตัวนะฮะมาแค่2ตัวแล้วก็มาหลักพันนะมา3กับ99นะฮะ ก็คือ มา คือถ้าจับ2ตัวได้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างอะไรอย่างนี้แหละน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มารอบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ890124นะครับ อันนี้จะกลับมาครบ4ตัวหรือเปล่าหรือว่ามาแค่2ตัวหรือ3ตัวนะฮะ ต้องลองดูฮะถ้าใคร ไม่มั่นใจชุดอื่นนะสามารถเอาเลข890124นี้ไปจับวินได้เลยนะฮะ วินเป็น2ตัวหรือ4ตัวได้เลยนะครับผม2ตัว3ตัว4ตัวแต่ถ้าการพลาดก็คือ2ตัวนะมาแน่นอนนะฮะ ไปต่อ 1,110นะครับ เดินต่อนะครับเดินต่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีหลุดอยู่แค่1ชุดเท่านั้นนะฮะ ซึ่งงวดที่แล้วผมเอามาจับอะ ที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปสนใจชุดกันผิดครั้งที่1ข้างล่าง ปรากฏว่าที่จับในงวดที่แล้วเนี่ยมีเลข3ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือผมจับออกมาได้199นะครับ แล้วก็2ตัวบน99ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับน่าจะผิดจากชุด 1,110หรือ1,100หน่วย1,100หน่วยนี้มันหลุดไป2สูตรด้วยไงเรื่องของเรื่องนะฮะ มันหลุดไป2สูตรเองไม่น่าอันนี้เท่าไหร่หรอก แต่ที่แน่ๆก็คือ3ตัวเกือบแตกในชุดกันที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปสนใจในชุด4ตัวนะแต่3ตัวนี้ก็คือ สามารถ น่าจะพอเล่นได้นะครับ ก็เข้าแค่2ตัวนะฮะในงวดที่แล้วที่จับไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น1,100หน่วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น110หน่วยไหลที่ผมบอกว่าให้เพิ่มเลข0ไว้ทุกงวด แล้วมางวดนี้ผมก็เลยเพิ่มไว้ให้เลยนะฮะ ก็ใช้ได้ทุกงวดนะเป็นระยะทางเลขที่เป็นเข้าไหลนะฮะ126790นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เด่น110นะฮะ34680นะครับ อันนี้110 110ชุดนี้เป็น20พัดนะฮะก็คือเดินจริงมานะครับ แล้วก็110ชุดนี้ก็ยังคงเดินอยู่นะครับผม ก็ได้7892456นะฮะ100หน่วย20พัดก็เดินนะครับเดิน90567นะฮะ แล้วก็10หน่วยนี้ก็เดินจริงฮะ49123ได้ตัวเดิมนะครับ เด่นชุด10หน่วย6ตัวนี้ชุดวินนี้ผมตัดชุดที่2ออกไปแล้วเพราะว่าเขาไม่เข้า แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่น่าจะเดินต่อแล้วล่ะผมก็เลยเอาแต่ชุดนี้มาครบนี่นะฮะ ผมคิดว่ายังสามารถวินได้อยู่นะ7890125นะฮะ ถ้าจะเพิ่มจะเติมก็เป็นเติมเลข6เข้าไปก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มีการฟันหลอตรง ตำแหน่งเลข9ใช่ไหมฮะเลขออก98นะฮะ ไม่เติมก็ได้นะครับก็จะได้เลข7ตัวนะฮะ7890125อันนี้ เด่น10หน่วยที่เป็นน้อยตัวนะฮะ โอ้ผมอันนี้ผมรันสูตรผิดนะฮะต้องขออภัยที แต่ไปแคปมาแล้วก็เลยเอามาให้ดูเลยนะฮะ ก็ดูชุดที่1กับชุดที่3ไว้ก่อนว่าสูตรยังเดินอยู่ไหมนะฮะ พอดีเวลา ผมจะคัดลอกสูตรเนี่ยที่ผมแสดงสูตรไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เซฟสูตรฮะ เวลาผมใช้ปุ๊บผมก็ทำอย่างนี้เลยฮะ กดให้โปรแกรมอันนี้แล้วผมก็คัดลอกอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ผมก็กดคัดลอกอย่างนี้ไปเลย ทีนี้เผอิญว่าผมลืมตรวจสอบ <laughs> ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ มาแต้มนะฮะ แต้ม4ตัวนะครับ1 2 5 3 8 4 6อีกชุดหนึ่งไม่เข้าหลุดไปแล้วครับ แล้วก็แต้ม1,100นะฮะอันนี้ก็เดินอยู่แต่ว่าเดินแบบ ปริมๆอย่างนี้นะฮะ4 5 7 8 9 0 1นะครับ แล้วก็แต้ม1,010นะฮะ4863297นะครับ แต้ม1,110นะฮะเดินริมเลยนะฮะ7059284นะครับ แต้ม1,010หน่วยนะฮะ1025768นะครับ แต้มร้อยหน่วยชุดนี้เดินดีอยู่ครับ ก็7891245นะฮะ แต้ม10หน่วยนะครับแต้ม10หน่วยเหลือเดินอยู่ชุดเดียวจาก2สูตรนั้นนะที่ชน อีกชุดหนึ่งชุดที่1นั้นไม่เดินแล้วเราเอาชุดที่2มารันให้ดูนะครับ ถ้าจะซ่อมก็ถ้าจะใช้ก็นี่ผมซ่อมไว้ให้เลย เอา ผมซ่อมยังไงยังมีฟันหลออยู่ ผมน่าจะซ่อมผิดแน่ๆเลย <coughs> ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม78902345อันนี้ก็เป็นแต้มบนล่างนะครับ ก็ เข้า2สูตรที่ชนเข้าทั้งบนและล่างนะฮะแล้วมางวดต่อมาว่าเขาจะเดินต่อไหมนะฮะ0134567นะฮะ ใช้อย่างระวังแล้วกันนะครับ แต้มคู่โต๊ดก็ได้018นะฮะก็ยังเดินต่ออยู่นะครับ ส่วน หน่วยบนล่าง หลุดไป2สูตรนะฮะ ก็เลย บีบให้แคบลงมานะฮะถ้าจะจับจริงๆก็จับตรงเด่น110นะ จับแค่2สูตรนี้ก็พอฮะหรือจะเลือกเอาก็ได้ก็ลองดูครับ100หน่วย100หน่วยครับพูดผิด เด่นหน่วยบนล่างหมายถึงว่าหลักร้อยบนเท่ากับหลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักหน่วยบนฮะอยู่ในนี้เลยนะครับผม เนี่ยหลักร้อยก็เป็น0เนี่ยเป็น9ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปจับในช่อง มาตัวก็จะเป็นช่องร้อยหน่วยนะฮะจับในช่องร้อยหน่วยเอานะ อันนี้ผมจับแบบไม่ใช้แต้มเลยนะครับ ไม่ใช้หลักอ๋อ อธิบายเรื่องแต้มที่ผมใช้ผมไม่ได้ไม่ใช้แต้มนะงวดที่แล้วผมไม่ได้ใช้แต้มพูดผิด ผมใช้แต้ม1,010นะฮะแต้ม1,100หน่วยนะฮะ แล้วก็แต้ม10หน่วยที่ซ่อมมานะครับ ผมใช้อยู่แค่นี้เพราะว่ามั่นใจไว้ใจได้แค่3แต้มนี้นะครับ แล้วที่เหลือผมก็เอา1,100มาใส่1,010นะฮะ แล้วก็1,000หน่วยนะฮะ110 100หน่วยนะครับ100หน่วยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละชุดนี้แหละนะฮะ แล้วก็มา10หน่วยนะฮะ2สูตร ไอชุดวินชุดนี้เป็น0 1 2 5 7 8 9เนี่ยเป็นชุดวินนะฮะ เป็นชุดนี้นะฮะเป็นชุดนี้ นี่ฮะเป็นชุดนี้ฮะ ก็จับออกมาแบบ ว่างที่สุดแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ เพราะถ้าขืนผมไปจับหลักจับเล่นแต้มอะไรเยอะๆอีกก็ โอกาสเสี่ยงก็จะค่อนข้างสูงมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าในนี้ น่าจะยังพอมีโอกาสให้เราได้ มีกำลังใจ นะฮะ ก็ต้องลองดูกันนะครับว่า จะยังไงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแต้มให้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะฮะซุปเปอร์สูตร 4P เลียนะฮะ 4P แล้วก็ 10P นี้ ก็คือผมไม่ได้รันมา2งวดติดแล้วนะเพราะว่า ผมก็ ยุ่งงานวันนี้ผมก็จะยุ่งงานอีกนะฮะผมก็เลยต้อง ทำคลิปไว้ให้ก่อนเลยนะครับ ก็มีเด่น110หน่วยอันนี้เป็นสูตรใหม่นะฮะ ก็ไม่ได้รันมา2งวดเท่ากับว่าเป็นสูตรที่หาย้อนหลังมา2งวดแล้วกันนะฮะ แล้วก็เด่น10หน่วยตามนี้เลยฮะ แล้วผมก็จับออกมาใส่แต้มคู่ตัวไว้ให้นะฮะแล้วก็เอาวิน10หน่วยอันที่บอกเมื่อกี้เนี่ย7890125มาจับนะครับ ส่วนหลักร้อยผมก็ใช้อันที่คิดว่าใช่ที่สุดอันนั้นแหละ6789034นะฮะ แล้วก็ใส่เด่น110หน่วยแล้วก็เด่น10หน่วยตามนี้ผลที่ได้ก็เป็น13ชุดตรงนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับก็ขอบคุณฮะจบข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ